โอเค
มาครับ ใบอะไร
ไปแล้วครับ
หูดำ หูดำอ่ะ
ไม่ได้ครับอันนั้นมันน้องหมาสุดที่รักของผมเลย ตัวนั้นตัวที่มันนอนอยู่ นี่นั่นแหละน้องหมาผม ใบยางไม่ได้ใบม่วงเอาแล้วนะครับ ส่วนใบกรูดก็เอาไปแล้ว เหลือแต่แบบที่แบบไกลๆแล้วครับน้อง
เอาใบ ใบเล็กๆอ่ะ
ต้องบอกชื่อนะครับต้องบอกชื่อครับ
ชัดเจนนะครับ
นั่นผมว่าในดวงใบนั้นแน่นอนครับพี่
อ่า นั่นไง
เฮ้ยเจ้าของช่องมาดิ ครับเจ้าของช่องผมหนึ่ง อะไรอีกครับผม เดี๋ยวขีดเส้นลิงก่อนนะครับมัน มันเริ่มจะยุ่งยากแล้ว
ของ
น้องของตากล้อง ตากล้องสุดหล่อ
เอาใบ เอาดีๆอ่ะใบอะไร
ใบทอม
ใบทอง
ที่
มันไม่มี
เนาะเอาใบที่บ้านย่าผมก็ได้ใบลองกองใบมังคุด
เอาใบซ้ำได้ไหมเพราะมันแบบผ้ามันเขาเจอ
ครับ เอาได้หมด
ไอ้นั่นมัน
นะครับเจ้าของช่อง
กล้วย เอาไปจ้ะ
กล้วยก็ได้มะม่วงก็ได้
มะม่วง
มะม่วงที่ผมเคยเอาไปแล้ว มันเอาได้ดูดิต้นไม้มันไม่ค่อยเยอะ อู้เจ้าของช่องก็วิ่งเร็วอะ ทุกคนตอนนี้มันก็จับผมได้นะ ทุกคนผมลื่นเกียบอะ เจ้าของช่องครับ
ลิงขอพ่อคืนได้
ทุกคนดูดวงดาวดิ ทุกคนดูดิ ก็จะมืดแล้วนะครับ ตอนนี้ เตียว ทุกคน
อะไรแบบเนี้ย
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดเหรอได้
มากรูดอีกแล้ว <coughs> นุกบู เฮ้ยตากล้องขอบคุณที่ไล่ให้ โอ้ยวีน
นี่ไงใบนี้ก็ได้ใบเล็กๆนี่
ทุกคนมันเฝ้าแบบนี้มันก็เฝ้าไม่ได้ดิครับ มันโง่เองครับไปหา มันโง่มันโง่มันไปหาเจ้าของจ้อง แล้วก็เลยผมก็เลยวิ่งมาเลย แต่ผมจะไปขอตังค์ปู่ให้ดูไปแล้วครับ ขอเงินยังไงก็ให้นะครับปู่ของผม
ฮะ
ดูดิ นู่คนนู้นเลย
ใบมะ
ส่วนนี่เจ้าของจ้อง เราเป็นญาติพี่น้องกัน ฮานุ
ที่นั่นเราเป็นร้อยอัพโล
เจ้าของ
เป็นร้อยอัพโล
น้องอ้วน ขอผมขอเอาใบ เออ
อะไรมานี่น้ำเบลลังต่อยบี้ดิ
หนูอยู่ตรงนู้นเลย
มานี่มานี่ ลังต่อย
มันอยู่ตรงนู้นเลยทุกคน
ต่อยพี่
ขอใบลองกองครับผม
ต่อยพี่ตรง
นู่นครับใบลองกองอยู่ตรงนู้น
ต่อยได้เพื่อน
ไปลองกองมา
หลังศาลา
เราไปเลยนะบ้าน
ไอ้ตากล้องใบลองกอง ไอ้ตากล้อง ย
ครับ
เร็วเกิน ตากล้องผมเป็นคนเร็วขาโคตรยาวอะ เลยอ้วนนู่ นะครับผม โดนแล้ว ก็ได้
ไม่ใช่
เอาอย่างไร มันเอาลงมาไม่ได้ มันเอาลงมาไม่ได้ เป็นตากล้องผมนะครับทุกคน ตากล้องครับจะก่อน จะจับคลิปตอนนี้เลยไหม
มึงดึงจนหักแล้วกูเป็นนะอีสัตว์มึงมานี่เลยอ้วน
เฮ้ย ทุกคน
ไม่กูตีเลย
โทรศัพท์ผมตกเมื่อกี้ตกเนี่ย จับคลิปเลยไหมครับตากล้อง
ตากล้อง ตากล้องถ่ายด้วยนะครับยังยังยังไม่จบ
ยังไม่จับนะครับ
ถ่ายด้วยนะฮะ ถ่ายด้วยนะฮะ ตากล้องถ่ายด้วย
นี่น้อง
เห็นไหมกูเป็นก็เพราะ
มึงเคยโดน
อือ อือ
แบบดึกจนตา จน เจ้าของช่องต้องเป็น ทุกคนเล่น ทุกคน เล่นตรงนี้ดีกว่าทุกคน ทุกคนเล่นตรงนี้ดีกว่า เปลี่ยนสนามรบ
เดี๋ยวก่อนคำนวณเส้นทางก่อนไปก่อนนะครับ
ขอคำนวณเส้นดัง
คำนวณก่อนว่าจะไปยังไง ดูนะครับดูเลยครับ
ทำดิครับ เนี่ย
ไม่โดนแต่กล้องถ่ายด้วยนะครับ